ของคนขาดโปรตีนนะครับ เพราะว่าหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองป่วยอยู่ แต่ว่าการที่เราบอกว่าเราเป็นโรคขาดโปรตีนเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นโรคที่ตรวจได้ทางการแพทย์ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ผมมาเดี่ยวเพราะว่าน้องมาดไป นะครับทำงานการกุศลที่ศาลนะครับ ก็เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังนะครับ สัก 15 นาทีเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับว่า สัญญาณภาพปกติไหมเดี๋ยวเราสอนสั้นๆก็พอนะครับ จริงๆเรื่องนี้สอนนิดเดียว แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนจะมีคำถามมากกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะร่างกายเราขาดโปรตีนเราดูยังไงนะนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับ แล้วก็เอาความรู้นี้ไปปรับใช้ดูนะครับ โอเค ไม่กระตุกใดๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดหนึ่ง อ่ะซูมเอาหน่อยดีกว่าเนาะ นะครับเผื่อหน้าผมจะดูใกล้เกินไปนะครับ โอเคนะครับ เพจผม ดีนะครับ เพจผมดี เพจน้องมาดดีนะครับ โอเคนะ วีรพงษ์เข้ามาแล้วนะครับอ่ะวันนี้จะมาเริ่มกันนะครับ10 อาการของคนขาดโปรตีนนะครับ อาการแรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาการที่บางทีแบบไปตรวจร่างกายในโรงพยาบาลแล้วเราก็ไม่ได้เจอว่าเราเป็นโรคอะไรนะครับ อาการขาดโปรตีนอันแรกก็คือบางคนจะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รู้สึกไม่ค่อยมีแรงนะครับ อาการแบบนี้จะมีอาการแปลกๆ คืออาการเป็น fluctuate นะครับ ก็คือมีอาการช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งหายไป มีอาการช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งหายไปนะครับ สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่บางคนเนี่ยมีโลหิตจางเนาะ พอร่างกายขาดโปรตีนนะครับ เม็ดเลือดแดงก็ผลิตได้น้อยลง พอผลิตได้น้อยลงนะครับ เม็ดเลือดแดงปกติมันมีหน้าที่ในการนำออกซิเจนนะครับนำสารอาหารไปที่สมองไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายดังนั้น ช่วงไหนที่ทำงานหนักทานโปรตีนน้อยเกินไปบางคนก็จะมีการอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรง คือไปทำงานแต่รู้สึกว่า สมองแบบตื้อๆคิดอะไรไม่ออกนะครับ บางทีก็เป็นจากการขาดโปรตีนก็เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอนะครับ จัดการเรื่องโลหิตจางซะ เม็ดเลือดแดงอยู่ครบปกติดีเนี่ยก็จะปัญหานี้หายไปนะครับอ่ะ อาการที่2นะครับเห็นไหมอาการแรกนะครับ ทุกคนเคยเป็นนะครับ คืออ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงนะครับ แต่แปลกไหมครับ ผมเนี่ยไปออกกำลังกายยกน้ำหนักเยอะนะครับ เป็นคนที่น่าจะเหนื่อยระหว่างวันถูกต้องไหมครับแต่กลายเป็นว่าทุกคนก็จะเห็นว่าผมก็ยังมาไลฟ์นะครับกับน้องมาเนี่ยได้ สัปดาห์หนึ่งประมาณ 5-6 วันเลยนะครับ แล้วก็ยังไปทำงานไปดู ร้านสะดวกซื้อทำธุรกิจออนไลน์ทำธุรกิจสินค้านำเข้าทำคลินิกทำได้หลายๆอย่างเลยแต่ว่าไม่เหนื่อยเลยนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราเนี่ยรับประทานโปรตีนเพียงพอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงซะร่างกายเราเนี่ยมันก็จะปรับตัวนะครับทำให้อาการอ่อนเพลียนะครับจำนวนเม็ดเลือดที่ลดลงมันถูกสร้างขึ้นได้ดังนั้นจบไปนะครับสำหรับอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายเราขาดโปรตีนก็ได้ อาการที่2นะครับซึ่งอาการเนี้ยบางทีเนี่ยไม่ได้รับการตรวจในโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะครับอาการที่2คืออาการที่เรียกว่ากล้ามเนื้อ ฝ่อนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันอ่อนแรงหรือมวลกล้ามเนื้อลดลงหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามวลกล้ามเนื้อฉันลดลงคือโดยปกติเนี่ยเราสามารถตรวจ muscle mass ได้ก็คือสามารถตรวจมวลกล้ามเนื้อได้แต่การตรวจแบบนี้จะไม่ได้ตรวจอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกต่างๆเนี่ยเป็นรูทีนนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบเดินไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าขอตรวจมวลกล้ามเนื้อหน่อยคือน้อยมากทุกคนคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามวลกล้ามเนื้อ ปกติของเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช่วงเนี้ย ที่ร่างกายเรารู้สึกแบบอ่อนแรงนะครับทำงานอะไรก็เหนื่อยออกกำลังกายนิดเดียวก็เหนื่อยบางทีอาจจะเป็นจากมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันฝ่อลงก็ได้ดังนั้นเมื่อร่างกายได้รับ โปรตีนลดลงนะครับโปรตีนเป็นวัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อดังนั้นสมมุติถ้าแขนผมเนี่ยที่มันควรจะต้อง มีกล้ามใช่ไหมครับแล้วมันก็ในเนี้ยเป็น 80% นะครับเป็นกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมัน ขาดโปรตีนไปกล้ามเนื้อมันก็จะฝ่อลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบโดยเฉพาะนะอันนี้จะเจอบ่อยมากคือคนที่ป่วยนอนโรงพยาบาลทานอาหารได้น้อยขาดโปรตีนร่างกายก็จะสลายโปรตีนตรงเนี้ย ไปใช้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเม็ดเลือดสร้างเกล็ดเลือดนะครับทำให้คนที่ป่วยเนี่ยจะดูลักษณะแบบซูบผอมนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อสลายไปยิ่งถ้าใครก็ตามนะครับที่แบบนอนโรงพยาบาลนานๆหรือป่วยนานๆบางคนอาจจะเคย มีประสบการณ์เป็นโควิดกินข้าวได้น้อยเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าน้ำหนักลด นะครับซึ่งน้ำหนักส่วนใหญ่ที่ลดจะเป็นน้ำหนักกล้ามเนื้อครับพอร่างกายเอาไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้ส่วนหนึ่งครับแต่ร่างกายเอากล้ามเนื้อไปใช้ได้เรื่อยๆดังนั้นกล้ามเนื้อจะเป็นส่วนที่ฝ่อง่ายมากเลยนะครับอ่ะ ข้อ3นะครับ อันนี้จะเจอได้ในคนปกติหลายคนเห็นตัวเองเป็นจนคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่ความผิดปกติใดๆมันเป็นสิ่งปกติของฉันนะครับก็คือบางคนผิวผมเล็บเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับดูยกตัวอย่างง่ายๆบางคนเนี่ยเส้นผมเนี่ยพออายุมากขึ้นปุ๊บเส้นผมจะเริ่มค่อยๆแบบหน้าผากจะค่อยๆแบบมีพื้นที่บนหน้าผากมากขึ้นนะครับบางคนเส้นผมจากเส้นใหญ่กลายเป็นเส้นเล็ก บางคนเส้นผมเนี่ยหนามากเลยนะเดี๋ยวนี้เส้นผมแบบแบนราบเลยเวลารวบผมจะเห็นชัดนะผู้หญิงที่รวบผมได้จะรู้เลยว่าเวลารวบผมด้านหลังเนี่ย กำของผมที่กำได้เนี่ยมันจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงผ่านไป5ปี10ปีเล็กลงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นจากจำนวนเส้นผมและขนาดของเส้นผมเนี่ยน้อยลงเพราะว่าร่างกายขาดโปรตีนนะครับแล้วมันไม่ได้เห็นผลทันทีเนาะบางทีใช้เวลาปีหนึ่ง2ปี5ปี10ปีถึงเริ่มเห็นว่าเส้นผมเนี่ยมันลดลงเพราะบางทีเส้นผมมันดำๆอยู่บนศีรษะเนาะมันก็อาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดเป๊ะนะครับแต่ผลสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าเส้นผมเราเนี่ยลดลงเส้นผมเราเริ่มหงอกแล้วนะครับในขณะที่บางทีอายุฉันยังไม่50เลยแต่เส้นผมเริ่มหงอกแล้วนะครับบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเล็บนะครับเล็บเนี่ยอาจจะแบบ ไม่เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับคือปกติเล็บเนี่ยข้างใต้เล็บตรงนี้นะครับลองสังเกตดูมันจะมีเส้นมันจะมีสีชมพูอ่อนๆนะครับตรงนั้นเป็นลักษณะของเส้นเลือดฝอยนะครับใครที่ หันมามองซิเอ้ย ทำไมเล็บฉันเนี่ย ไม่ค่อยเป็นสีชมพูเลยแสดงว่าร่างกายอาจจะ1นะครับขาดโปรตีนทำให้เม็ดเลือดแดงลดลง2ขาดโปรตีนทำให้เส้นเลือดฝอยข้างใต้เล็บเนี่ยลดลงก็ได้นะครับหรือ3บางคนจะเป็นดอกเล็บเลยจะเป็นแบบเหมือนเป็นเนื้อแถวนี้ครับเป็นเนื้อแถวโคนเล็บแถวโคนเล็บแบบนี้ครับเงืองขึ้นมาไม่รู้จะใช้ภาษาไทยว่าอะไรนะครับคือมันเป็นแบบเป็นดอกๆนะครับแห้งๆนะครับบางคนก็ต้องใช้กรรไกรตัดเล็บมาคอยตัดนะครับอันนั้นเป็นอาการของคนขาดโปรตีนซึ่งอันเนี้ย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอาการแรกเลยนะที่ผมสังเกตตัวเองเลยเพราะว่าตั้งแต่ตอนผมเรียนจบมาตั้งแต่อายุ25เนาะผมก็สังเกตเห็นว่าช่วงไหนเนี่ยถ้าผมทานโปรตีนน้อยติดกันสักเดือนหนึ่งอาจจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยกินน้อยนะครับ ผมจะเริ่มมีดอกเล็บขึ้นเลยพอมีดอกเล็บขึ้นปุ๊บสัญญาณแรกเลยผมต้องรีบกลับไปคำนวณโปรตีนต่อวันแล้วดังนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะสอนว่าเราจะคำนวณโปรตีนยังไงนะครับอ่ะอีกอันนึงของข้อ3ก็คือนอกจากผมกับเล็บแล้วเราจะดูผิวนะครับผิวนี่จะเห็นได้ชัดมากเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นคนผิวแห้งคนผิวมันเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับแต่คนผิวแห้งจะเห็นชัดเลยช่วงไหนที่ทานโปรตีนไม่พอนะผิวจะแห้งมากขึ้น ทาครีมจากรอบหนึ่งชุ่มชื้นกลายเป็นอาจจะต้องทาครีม2รอบเพื่อให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้นบางคนจะรู้สึกมีอาการคันผิวขึ้นมา คือปกติอะผิวแห้งอะ เราจะไม่คันผิวคนส่วนใหญ่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามมันแห้งมากๆจริงๆอะบางคนจะเริ่มลอกเป็นขุยๆบางคนก็จะเริ่มมีอาการคันนะครับถ้าใครสังเกตว่าตัวเองเนี่ยผิวแห้งมากขึ้นนะครับให้คิดเลยว่าเอ้ยเราขาดโปรตีนหรือเปล่านะครับสวัสดี พี่แก้วมรกตนะครับสวัสดีพี่น้อยสาสวัสดีแม่ดำนะครับ อาการถัดมานะครับนอกจากผิวผมเล็บแล้วนะครับอาการที่4นะครับ คือบางคนจะมีอาการภูมิคุ้มกันต่ำลงเฮ้ยหลายคนก็บอกอาการภูมิคุ้มกันต่ำจะดูตรงไหนนะครับอาการภูมิคุ้มกันต่ำก็คือเวลาที่คนอื่นเป็นหวัดเราจะเป็นด้วย หรือเวลาที่อากาศเปลี่ยน ทำงานหนักนอนดึกนิดหน่อยแล้วเราจะป่วยง่าย ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนก็บอกว่าฉันก็เป็นคนแบบนี้ อันนั้นเป็นความผิดปกตินะครับ เพราะโดยปกติคนเราถ้าเกิดมีกล้ามเนื้อเพียงพอ มีโปรตีนสะสมในกล้ามเนื้อเพียงพอนะครับ เวลาที่เรานอนดึกวัน2วัน เวลาที่อากาศเปลี่ยน เวลาที่เราไปเดินตากฝนมา เราไม่ควรจะป่วยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเป็นหวัด1ครั้งนะครับ มันจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ได้ประมาณ 6-12 เดือนอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามที่ใน1ปีเนี่ยป่วยเกิน2ครั้งต้องคิดแล้วว่าเอ้ยร่างกายเราขาดโปรตีนหรือเปล่า เพราะร่างกายขาดโปรตีนทำให้วัตถุดิบในการสร้างเม็ดเลือดเนี่ยลดลงนะครับ ดังนั้นโปรตีนเป็นวัตถุดิบในการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ โดยเฉพาะเม็ดเลือดขาว ดังนั้นถ้าภูมิคุ้มกันต่ำลงป่วยบ่อย อ่อนเพลียง่ายนะครับ ใครเป็นหวัดฉันติดตลอดเลยให้คิดก่อนว่าเอ๊ะหรือฉันทานโปรตีนน้อยเกินไปนะครับ ข้อที่5นะครับคืออาการบวมอันนี้ เจอได้น้อยหน่อยนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ายังเดินได้ปกติทำงานได้ตามปกติ โดยปกติแล้วเนี่ยโปรตีนที่เพียงพอจะทำให้ร่างกายของเราไม่ควรมีอาการบวมนะครับ ใครก็ตามมีอาการยุบยุบบวมยุบยุบบวมบวมเช่นอยู่ดีหน้าบวมง่าย มือบวมง่าย ตัวบวมง่ายนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากโปรตีนในร่างกายที่เรียกว่าอัลบูมินน้อยเกินไปก็ได้แต่อันนี้พบน้อยเนาะผมข้ามแล้วกันข้อ5ไปนะครับพบน้อยนะครับ ข้อ6นะครับคืออาการหิวบ่อย โดยปกติศูนย์หิวของเราเนี่ยมันจะทำงาน2ที่นะครับศูนย์หิวอันแรกคือที่กระเพาะอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารเข้าไปกระเพาะจะกางออกนะครับพอมันกางจนถึงขณะหนึ่งปุ๊บมันจะมี receptor หรือตัวรับสัญญาณที่ผนังกระเพาะนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการอิ่มแล้วมันควรจะอิ่มได้ประมาณ4ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยใครก็ตามที่เพิ่งทานไปนะครับไม่ถึง4ชั่วโมงแล้วหิวให้คิดก่อนเลยว่าเราอาจจะหิวเพราะส่วนที่2ครับ ความหิวส่วนที่2คือความหิวที่เกิดจากการร่างกายได้รับโปรตีนน้อยเกินไปเช่นบางคน ทานอาหารกลางวันสังเกตดูนะครับบางคนทานอาหารกลางวันอาจจะทานแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นมันเป็นแป้งเนาะ2ก็คือโปรตีนพวกนี้มันจะเป็นพวกอยู่ในกุ้ง ปลาหมึก หมูสับ ลูกชิ้นซึ่งบางทีอ่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอ่ะ บางร้านแล้วกันเขาให้โปรตีนน้อยเกินไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกอิ่มแค่สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเราก็หิวอีกแล้วนะครับอันนั้นน่ะจะเป็นสัญญาณบอกเลยว่ามื้อนั้นเราทานโปรตีนน้อยเกินไปนะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าจะไปบังคับแม่ค้าก็คงไม่ได้นะครับเราก็สามารถทำได้โดยการที่อาจจะสั่งพิเศษ อาจจะสั่งกิน2ชามเช่นก๋วยเตี๋ยว1ก๋วยเตี๋ยวมีเส้น1ชามแล้วก็เกาเหลา1ชามจะทำให้เราได้ผักและโปรตีนเพิ่มขึ้นหรือบางคนก็บอกว่า ทานเป็นโปรตีนเสริมได้ไหมได้เหมือนกันสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นแบบผมก็คือไม่รู้แหละว่ากลางวันหรือเย็นเนี้ยจะไปเผชิญกับอาหารอะไรนอกบ้านนะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมานะครับบางคนอาจจะทานเป็นอเมริกาโน่แก้วหนึ่งกับโปรตีน1แก้วบางคนอาจจะทานเป็นชาเขียวมัทฉะกับโปรตีน1แก้วบางคนอาจจะทานเป็นคาเคาโปรตีน1แก้วแล้วแต่เลยครับเลือกอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าลืมใส่โปรตีนเข้าไปในอาหารมื้อเช้าสักหน่อยนึงครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสมองเวลาที่มันได้รับรู้แล้วว่าวันนี้ฉันได้โปรตีนครบแล้วนะอย่างน้อยโปรตีนวันหนึ่งเนี่ยได้สัก50กรัมต่อวันนี่นะผมบอกได้เลยว่ามันจะอิ่ม24ชั่วโมงแต่ถ้าได้สักครึ่งหนึ่งอะ25กรัมต่อวันเนี่ยจะอิ่มอย่างน้อย12ชั่วโมงสบายๆเลยดังนั้นใครก็ตามที่มีอาการหิวบ่อย หิวง่ายนะครับหิวระหว่างวันหิวก่อนมื้ออาหารมื้อถัดไปให้คิดเลยว่าฉันน่าจะทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับ อาการข้อที่7ที่เจอได้เช่นกันคืออาการมีปัญหาการนอนหลับมีคนปรึกษาเยอะมากเลยว่าอายุก็ยังไม่ถึงกับเป็นวัยทองเรื่องกังวลก็ไม่มีออกกำลังกายทำงานก็ทำทุกอย่างตามปกติแต่ว่านอนหลับไม่เพียงพอปัญหานี้เกิดได้หลายสาเหตุนะครับแต่สาเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เลยในคนที่ไม่ได้มีเรื่องเครียดนะครับคนที่ ไม่ได้เป็นวัยทองนะครับไม่ได้ อายุเกิน40นะครับถ้าเป็นแบบนี้อาจจะนึกถึงว่าร่างกายเราอาจจะขาดโปรตีนก็ได้หลายคนก็จะคิดต่อว่า แล้วโปรตีนมันเกี่ยวอะไรกับการนอนหลับนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับจนตอนมาศึกษาเรื่องพวก anti aging แบบเนี้ยก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะโปรตีนเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบ หลักเลยในการสร้างสารสื่อประสาทบางตัวในสมองเช่นเมลาโทนินนะครับเมลาโทนินเนี่ยด้วยตัวโครงสร้างของมันเนี่ยมันถูกสร้างจากโปรตีนดังนั้นคนที่ทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับ คนที่กินอาหารน้อยเกินไปเนี่ยบางทีอ่ะพอขาดโปรตีนปุ๊บโดยเฉพาะนะ คนที่ทานมื้อเย็นน้อย คนที่ทานมื้อเย็นไม่อิ่มนะครับหรือคนที่ทานโปรตีนน้อยเกินไปเนี่ยพอกลางคืน สมองสร้างเมลาโทนินได้ไม่เพียงพอนะครับมันจะทำท่าเหมือนคล้ายๆกับจะง่วงอ่ะแต่ไม่หลับครับ หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นให้คิดก่อนเลยว่าเราทานโปรตีนไม่พอหรือเปล่านะครับซึ่งหลายคนบอกว่าเราต้องทานโปรตีนมื้อเย็นไหมไม่ครับทานมื้อกลางวันหรือมื้อเช้าก็ได้ขอให้ใน1วันเนี่ยเราได้รับโปรตีนเพียงพอนะครับซึ่งโปรตีนขนาดที่คำนวณแบบบ้านๆนะไม่ต้องคำนวณละเอียดนะก็คืออย่างน้อยต้องมีโปรตีนจากอาหารทุกมื้อรวมกันใน1วันได้อย่างน้อย50กรัมนะครับพี่ภูนสุขบอกว่าเสื้อสวยขอบคุณมากนะครับพี่น้อยสาบอกว่าเสื้อดอกสวยมากเลยนะครับพี่ชุติมาบอกว่าสนใจโปรตีนนะครับพี่ชุติมาสนใจโปรตีนก็มีทั้งโปรที่ผมทานอยู่นะครับมีโปรตีนพืช กับโปรตีนนมที่ทานอยู่นะโปรตีนพืชจะเป็นกล่องเขียวโปรตีนนมจะเป็นกล่องชมพูนะครับก็ให้พิเศษถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจโปรตีนนะครับแล้วก็สอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาให้ราคาพิเศษแต่ว่าวันนี้ผมให้ความรู้เฉยๆนะครับ ใครอยากได้โปรก็ขอน้องแอดมินนะครับ ในข้อความได้เลยนะครับอ่ะ สรุปแล้วนะครับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับเช้ากลางวันก็ได้นะครับทานโปรตีนให้พอกลางคืนจะหลับง่ายมากเลยแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนครับถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากนมที่ไม่ผสมน้ำตาลอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวอ้วนอยู่แล้วครับเพราะว่าน้ำตาลเป็นบ่อกเกิดของความอ้วนเราไม่ได้ทานน้ำตาลเนาะมีแต่โปรตีนโปรตีนเนี่ยถ้าเข้าไปเดี่ยวๆนะครับโดยที่ไม่มีแป้งน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอ่ะมันจะกระตุ้นระบบการเผาผลาญมันจะทำให้เราผอมลงนะครับบางคนจะผอมลงตอนนอนด้วยถ้ามื้อเย็นเนี่ยทานโปรตีนที่ไม่มีน้ำตาลนะครับแทนมื้ออาหารแบบนี้ก็จะผอมลงได้นะครับอ่ะข้อ8แล้วกันเดี๋ยวไม่จบนะครับวันนี้นะครับ อ่ะพี่น้อยสาถามว่า เวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวแล้วสั่งลูกชิ้นเนี่ยนะครับ แม่ค้าจะใส่น้อยถูกต้องครับ เวลาแม่ค้าใส่น้อยใช่ไหมครับเราก็จะไม่ค่อยอิ่มเนี่ยแล้วก็เราก็จะขาดโปรตีนด้วยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นก็สั่งเกาเหลาเพิ่มหรือว่าพกโปรตีนไปทานเองมื้อกลางวันก็ได้นะครับอ่ะข้อ8แล้วกันนะครับข้อ8นะครับอาการนี้เป็นอาการที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะฉันจะเป็นวัยทองหรือเปล่าฉันอายุเกิน40แล้วเอ๊ะอารมณ์ฮอร์โมนฉันแปรปรวนหรือเปล่าจริงๆถ้าจะถามว่า ฮอร์โมนแปรปรวนหรือเปล่าเป็นได้นะครับเพราะว่าข้อ8เนี่ยเขาพบว่าเวลาที่ร่างกายขาดโปรตีนนะครับโปรตีนจะเป็นต้นกำเนิดของการสร้างฮอร์โมนบางตัวอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่ร่างกายเราขาดโปรตีนสารสื่อประสาทฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันจะผลิตผิดปกติพอร่างกายเราเสียสมดุลเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยบางทีมันจะมีความรู้สึกหดหู่ไม่ค่อย active นะครับอารมณ์แปรปรวนแบบนี้อาจจะเป็นได้เลยนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะรู้เลยว่าร่างกายของเราเนี่ยมันแปลกมากเลยครับถ้าร่างกายของเราเนี่ย เริ่มขาดโปรตีนนะ นอกจากอาการ7ข้อก่อนหน้านี้อารมณ์จะมาเลยอารมณ์จะแบบหงุดหงิดจะรู้สึกควบคุมอารมณ์ได้ยากดังนั้นทานโปรตีนให้พอครับการควบคุมอารมณ์จะง่ายมากๆเลยนะครับอ่ะแวนนะครับอาจารย์แวนมาช่วยนะครับบอกว่าโปรตีนบวกไขมันนี่กระตุ้นกลูคากอนได้ขั้นสุดถูกต้องนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับใครอยาก กระตุ้นระบบการเผาผลาญได้ดีทำแบบอาจารย์แวนบอกครับมื้อเย็นอาจจะทานเป็นโปรตีนนะครับที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหรือ เด็ดกว่านั้นอาจจะทานโปรตีนกับไขมันที่ดีต่อสุขภาพก็ได้โปรตีนเลือกโปรตีนที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนาะไขมันก็จะเลือกเป็นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าว MCT oil ก็ได้นะครับแบบที่อาจารย์แวนบอกนะครับ อ่ะข้อ 9 นะครับ เมื่อกี้ข้อ 8 คืออารมณ์แปรปรวนเนาะเพราะสารสื่อประสาทมันถูกสร้างจากโปรตีนแล้ว พอเราขาดโปรตีน อารมณ์หงุดหงิด ซึมเศร้านะครับ จะเกิดขึ้นเลย ข้อ 9 นะครับ คือ สมองเนี่ยจะโฟกัสอะไรได้ช้านะครับ ใครก็ตามที่ร่างกายขาดโปรตีนนะครับ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็จริงนะครับ แต่จิตของเราเนี่ยบางทีพออารมณ์มันแปรปรวน สมองมันทำงานช้า โฟกัสได้ไม่ค่อยดีมันเป็นจากอาหารครับ พอร่างกายเราทานโปรตีนไม่พอก็ส่งผลทำให้การโฟกัสในงานไม่ดีนะครับทำให้บางคนมีอาการเบลอๆบางคนลงจากรถจำไม่ได้แล้วเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันล็อกรถหรือเปล่า หรือบางทีเอ๊ะ ไปจอดรถไว้ในห้างจำไม่ได้ว่าตัวเองจอดไว้ชั้นไหนจำไม่ได้ว่าอยู่ล็อกไหนนะครับ ผลสุดท้ายเดินหาอยู่ตั้งนานปรากฏว่าไปดูผิดล็อกนะครับนะก็คิดว่ารถตัวเองถูกขโมยดังนั้น เวลาที่สมองของเราเนี่ยได้รับโปรตีนน้อยเกินไปนะครับ สมองของเราจะมีการทำงานที่ลดลงอยู่แล้ว แล้วอย่าลืมนะครับ ในสมองของเรามีน้ำและโปรตีนไขมันเป็นส่วนประกอบอีกรอบนะครับ ในสมองของเราหลักๆ มีน้ำ ไขมันแล้วก็โปรตีนนะครับ ไขมันนี่คือเป็นไขมันดีนะครับ แล้วก็โปรตีนนะครับเป็นส่วนประกอบดังนั้น พอร่างกายเราขาดโอเมก้า 3 ขาดโปรตีน แล้วก็ขาดน้ำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้สมองเราคิดช้าสมาธิลดลงมีอาการเบลอได้นะครับ และข้อ 10 นะครับ ถ้าร่างกายเราขาดโปรตีนตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆ ลูกเราหลานเราขาดโปรตีนเนี่ยหนึ่งบางทีเด็กจะตัวเตี้ยนะครับสองบางทีเด็กเนี่ยจะผมน้อย 3 บางทีเด็กจะมีพัฒนาการบางอย่างช้านะครับ 4 บางทีเด็กคนนั้นจะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ บาง5นะครับบางทีเด็กคนนั้นน่ะอาจจะโตปกติแต่ปริมาณกล้ามเนื้อน้อยดังนั้นใครก็ตามมีลูกๆนะครับ ให้คำนวณโปรตีนง่ายๆแบบนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะ สมมุติถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ให้คิดกลมๆไว้ก่อนว่าโปรตีนขอวันหนึ่งประมาณ 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน วิธีการคำนวณง่ายมากเลย อย่างเช่นผมหนัก 70 กิโลกรัม ผมก็เอาน้ำหนักผมคูณด้วยเลข 1 ครับ ผลที่ออกมาก็คือโปรตีนที่ผมต้องทานต่อวันคือ 70 กรัมต่อวัน แต่ถ้าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่บอกว่า เอ๊ะ ฉันไม่แน่ใจว่ามวลกล้ามเนื้อจริงๆ ฉันเท่าไหร่ ผมก็เลยให้จำแบบนี้ เนื่องจากน้ำหนักของเราเนี่ยบางทีมันมีทั้งไขมันและกล้ามเนื้อผสมกันเนาะ นะครับ งั้นเราเอาคิดกลมๆเลยว่าทุกคนถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ กินโปรตีนประมาณ 50 กรัมต่อวันนะครับ ถ้าผู้หญิงสมมุติมีมวลกล้ามเนื้อ กลมๆเนาะ 50 กิโลกรัม คูณด้วย1นะครับ 50 คูณ 1 เท่ากับ 50 กรัมของโปรตีนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราดูโปรตีนง่ายๆครับ เนื้อสัตว์ เนื้อปลา เนื้อหมูประมาณ 1 ฝ่ามือของเราแล้วกัน จะมีโปรตีนประมาณสัก 20 กรัม ดังนั้นเวลาที่เรากินสเต็กสักชิ้นหนึ่งให้คิดเดี๋ยวเอ้ยสเต็กชิ้นนี้นะใหญ่เท่าฝ่ามือของเราเลยก็จะได้โปรตีนประมาณ20กรัมแล้วเราก็บวกไปเรื่อยๆครับมื้อเช้ามื้อกลางวัน มื้อเย็นบวกไปซิว่าวันหนึ่งเราได้โปรตีนครบ50กรัมต่อวันหรือเปล่าคำถามถัดมาที่หลายคนจะสงสัยว่าแล้ว ถ้าเรากินเกินล่ะกินเกินก็เปลืองครับแค่นั้นเองครับร่างกายเรามีระบบในการขับโปรตีนออกจากร่างกายอยู่แล้วทางปัสสาวะนะครับทำให้ปัสสาวะเนี่ย ขับตัวโปรตีนที่ย่อยแล้วเนี่ยออกจากร่างกายได้นะครับดังนั้นจริงๆส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยกลัวเกินหรอกเพราะคนส่วนใหญ่อะถ้าถามว่ากินเท่าไหร่คนส่วนใหญ่เกือบจะตอบผมไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อวานกินโปรตีนเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าถามผมใช่ไหมครับเมื่อวานเนี้ยมื้อเช้าผมกินโปรตีนไป22กรัมเพราะว่าโปรตีน1ซองของผมมี22กรัมใช่ไหมครับดังนั้นมื้อเช้าผมรู้เลยผมกินโปรตีนกับชาเขียวไปผมได้โปรตีนไป22กรัมตอนมื้อเย็นผมทานโปรตีนไปอีกนะครับประมาณ40กรัมเพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยผมทานเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นสเต็กนะครับ2ชิ้นอีก40กรัมดังนั้นเมื่อวานนี้ผมทานโปรตีนไปทั้งหมด62กรัมโดยประมาณอันนี้เห็นไหมผมคำนวณได้เพราะว่าผมรู้ว่าเมื่อวานนี้ผมทานเท่าไหร่นะครับแล้วตอนเย็นทานเท่าไหร่เห็นไหมผมทานขาดด้วยนะตัวผมเองจริงๆต้องทานโปรตีน70กรัมแต่เมื่อวานนี้ผมยังทานขาดแหละผมยังทานแค่62กรัมดังนั้นใครก็ตามที่ไม่รู้ว่าตัวเองทานโปรตีนเท่าไหร่ลองสังเกตดูไม่ต้องซีเรียสมากสังเกตดูเอ๊ะเช้าฉันกินอะไรมีโปรตีนวันเท่าไหร่กลางวันกินอะไรเย็นกินอะไรแล้วจะรู้เลยว่าจริงๆคนส่วนใหญ่ไม่ได้กินโปรตีนเกินนะทุกคนส่วนใหญ่จะกินโปรตีนขาดนะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่มีลูกๆเช่นผมมีลูกสาวใช่ไหมครับลูกสาวผมเนี่ยเขาจะทานโปรตีนมื้อเช้าเนี่ยประมาณสัก5กรัม โปรตีนมื้อเย็นอีกประมาณ10กรัมเป็น15กรัม ลูกสาวผมหนัก40กิโลกรัมนะทุกคนจริงๆต้องทานโปรตีน40กรัมสังเกตเห็นไหมแต่ว่าลูกสาวผมเนี่ยเขาทานโปรตีนจากอาหาร2มื้อเช้าเย็นรวมกลางวันด้วยนะครับก็ประมาณแค่15 20กรัมเองดังนั้นเขาจะขาดโปรตีนอีก20กรัมดังนั้นสิ่งที่ผมทำง่ายๆนะครับคือเมื่อร่างกายผมนะครับ เมื่อร่างกายลูกสาวผมสิ ได้รับประทานโปรตีนน้อยลงผมก็จะบอกลูกสาวผมว่าให้กะกะเอานะวันหนึ่งให้ทานโปรตีนประมาณสักครึ่งซองครึ่งซองของโปรตีนที่ลูกสาวผมทานเนี่ยโปรตีนผมทานลูกสาวผมทานโปรตีนจากพืชใช่ไหมครับโปรตีนจากพืชเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้ครับเวลาเราทานนะครับ ครึ่งซองจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ11กรัมเพราะว่า1ซองมี22กรัมใช่ไหมครึ่งซองจะมี11กรัมผมก็บอกให้กะกะเอาประมาณครึ่งซองแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ตอบคำถามสักหน่อยนะครับ อาจารย์แวนมาช่วยตอบให้นะครับ พี่สุพรพิษถามว่ากลูคากอนคืออะไรนะครับ อาจารย์แวนตอบเลยว่าเป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการสลายไขมันถูกต้องครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ร่างกายของเราเนี่ย ทานโปรตีนหรือทานไขมันหรือทาน2อย่างพร้อมกันโดยที่ไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อนั้นนะครับ ในช่วงนั้นร่างกายก็จะกระตุ้นให้ฮอร์โมนกลูคากอนทำงาน แล้วฮอร์โมนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้มีการเผาผลาญไขมันมากขึ้นนะครับ พี่อภิญญาถามว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อหมู ไม่ชอบกินไก่ ไม่ชอบกินปลา ทานถั่วแทนได้ไหมได้นะครับ สมมุติถ้าอย่างลูกสาวผมเนี่ยเขาทานโปรตีนจากพืชนะครับ ผมก็จะใส่โปรตีนจากพืชให้เขาในนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายโปรตีนจากพืชเนี่ยอย่างเช่นโปรตีน plant-based อันนี้ผมจะใส่โปรตีนจากถั่วลันเตาโปรตีนจากข้าวโปรตีนจากเมล็ดทานตะวันโปรตีนจากเมล็ดฟักทองโปรตีนจากอัลมอนด์ โปรตีนจากอะโวคาโดนะครับผงกีวีผงราสเบอร์รี่นะครับพวกนี้เข้าไปเพื่อให้ได้โปรตีนนะครับ หลากหลายชนิดแล้วร่างกายจะได้เอาไปใช้ได้กรดอะมิโนจำเป็นครบดังนั้นใครก็ตามจะทานเหมือนผมนะครับโดยปกติผมยังมีเอนไซม์ในการย่อยนมในร่างกายได้ดีผมจะทานเป็นโปรตีนแบบนี้เป็นกล่องชมพูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโปรตีนจากพืชนะครับดังนั้นลูกสาวผมทานโปรตีนจากพืชนะครับผมทานโปรตีนจากนมนะครับไม่บอกโปรแล้วกันใครอยากดูก็สามารถพิมพ์สนใจโปรตีนแล้วก็สอบถามน้องแอดมินได้นะครับมีราคาพิเศษให้สำหรับแฟนคลับที่ผมรักนะครับโอเคนะครับดังนั้นตอบคำถามให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็ สามารถติดตามผมได้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงสลับกันนะครับบางวันตอนเที่ยงก็จะเป็นแฟนผมมาวันนี้ผมมาเล่าความรู้ให้ฟังบางวันแฟนผมก็จะมาเล่าความรู้ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำสินค้าที่เป็นพวกสินค้านำเข้าต่างๆด้วยนะครับก็ถ้าชอบเราสองคนก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็เจอกันนะครับนะโอเครักทุกคนนะครับ พี่อภิญญาถามว่าแป้งข้าวหมากมีน้ำตาลไหมมีทั้งข้าวมีทั้งแป้งมีทั้งน้ำตาลเลยครับแป้งข้าวหมากก็ตรงๆเนาะเราเอาข้าวนะครับ มาใส่โปรไบโอติกเข้าไปมันก็จะย่อยเป็นแป้งและน้ำตาลบางส่วนดังนั้นในแป้งข้าวหมากจะมีทั้งข้าวแป้งและน้ำตาลก็ทานในปริมาณพอเหมาะก็ถือว่าทานได้นะครับผมพี่สำราญบอกว่าคนอายุมากขึ้นจะกินตัวไหนนะครับผมมีลูกศิษย์หลายคนที่พออายุเกิน 35-40 แล้วเนี่ย เอนไซม์ในการย่อยนมจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็จะแนะนำเป็นโปรตีนพืชแบบนี้นะครับถ้าโปรตีนพืชจำง่ายกล่องเขียวพืชสีเขียวนะครับถ้านมนะครับรสสตรอเบอรี่จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับดังนั้นสรุปคนที่อายุเกิน 35 แล้วทานนมแล้วรู้สึกว่าท้องอืดให้กินโปรตีนพืชนะครับก็ใครอยากได้โปรโมชั่นใดๆก็สอบถามน้องแอดมินทางข้อความได้เลยนะครับก็รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับรักทุกคนอยากให้คนไทยสุขภาพดีครับผมเชื่อว่าถ้าคนไทยรู้จักการ ทานอาหารดูแลสุขภาพแล้วก็ รู้จักเลือกอาหารเสริมเฉพาะที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยจะไม่จำเป็นต้องกินยาเลยตลอดชีวิต รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันกับผมในไลฟ์ถัดไป สวัสดีครับ